จุกรูก่อนนอนคืนนี้มีเคล็ดลับหน้าใสห่างไกลสิวมาฝากแต่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ มาเริ่มเลยขั้นตอนแรกเลยจ้ะ เราจะมาร์กหน้าและผลัดเซลล์ผิวด้วยมาส์กมะขามของนามินะทุกคนก็คือแต้มไปเลยลงบนหน้า เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยจ้ะคือแบบว่าใครที่ชอบแบบว่าผลัดเซลล์ผิวก็วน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 ไปเขาจะมีเม็ด bead เม็ดมะขามเล็กๆนะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราได้ดีมากๆ มาร์กทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดรูขุมขนกันด้วยแผ่นโทนเนอร์ วันนี้จะเลือกใช้เป็นซองสีเขียวนะ เป็นแบบสูตรอ่อนโยนนะทุกคน นี่เราก็ใช้ด้านตาข่ายก่อนนะทุกคน จะเป็นแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราอีกครั้งหนึ่งทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะนี่เลย คือฟินมากเวลาขัดไปอย่างเงี้ยทุกคน น้องไม่บาดผิวเลยแม้แต่น้อย ต่อไปเราก็จะใช้ด้าน cotton หรือว่าด้านสำลีนะ ที่มันเป็นปุ่มนูนกลมๆนะทุกคน คือค่อยๆเกลี่ยค่อยๆแบบนวดคลึงไปทำให้รูขุมขนของเรากระชับ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่นไม่แห้งตึง ไม่บาดผิวอีกด้วยคือชอบมาก และนี่คือผลงานบนหนังหน้าของเราคือล้างหน้ามาแล้วนะ แต่ก็ยังแบบสกปรกอยู่อะต่อไปก็จะลงเป็น LeOxi Serum ของโรสโกนะทุกคน วินาทีนี้คือต้องคว่ำขวดแล้วอะคือน้องใช้ได้นานมาก น้องช่วยแก้ปัญหาในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวแห้ง ผิวหมองคล้ำ ริ้วรอยนะทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างเด้งเด็กขึ้น สุดท้ายก็ลงเป็นครีมเกาหลีของโรสโกนะทุกคน ตัวครีมเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มเด้งกระจ่างใสชุ่มชื่น ช่วยในเรื่องสิวรอยสิว แล้วก็น้องจะช่วยบำรุงฟื้นฟู ถึงขั้นเซลล์ผิวชั้นในเลยนะทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลสิวแล้วก็ริ้วรอยสุขภาพผิวเราก็แข็งแรงขึ้นนะจ๊ะ